สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ วันนี้ต้นไม้ทรงพุ่มจ้า ไม้แขวนอีกแล้วนะจ๊ะ ไม้แขวนกับพี่อังนะจ๊ะ สวยมากค่ะ นพรัตน์นะจ๊ะ หรือว่าดาวล้อมเดือนจ้ะ ดูดอกเขาใกล้ๆนะคะ เกสรเขาจะน่ารักมากๆเลยค่ะ ไม่รู้จะน่ารักไปไหน แล้วก็กลีบใบนะคะ สีสดมากๆ มีกลิ่นนะคะ กลิ่นหอม หอมแบบหอมค่อนข้างแรงอะค่ะ และตามข้อเขานะคะ ก็จะเป็นแดงๆอย่างนี้เกือบทุกข้อเลยนะคะ ใบคล้ายๆรูปหัวใจเนาะ ใบเล็กๆนะคะ จะคล้ายๆรูปหัวใจ แล้วก็แตกกอนะคะ เป็นพุ่มๆเลย ขยายด้วยการแตกกอสวยเนาะ น่ารักมากเลยค่ะ กุปปี้กุปปี้ <laughs> กุปปี้นี่คือสำเนียงของเอ่ออาราเล่นะจ๊ะ เดี๋ยวใครจะเอ๊ะพี่อังเป็นอะไรนี่จ้ะ น่ารักเนาะ ทรงพุ่มค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปักชำขยายกันนะจ๊ะ กินได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับนพรัตน์กันจ้า ม่วงนพรัตน์นะจ๊ะ ลักษณะใบอย่างที่พี่อังบอกเลยเนาะ เป็นรูปหัวใจเลยนะคะ เป็นรูปแบบหัวใจอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ดอกของเขานะคะ เดี๋ยวเอาดอกเยอะๆให้ดูดีกว่า ตุ่มๆก็น่ารักอะดอกตุ่มๆนี่นะคะ ก็น่ารักมากเลย แล้วก็สีม่วงนะคะ เกสรสีเหลืองอย่างนี้เลย ใช้วิธีการปักชำนะจ๊ะ เป็นต้นไม้พระราชทาน ชื่อจากสมเด็จพระเทพของเรานะจ๊ะ สามารถกินได้ด้วยนะ ตกแต่งอาหารนะคะ เขาจะตกแต่งอาหารแล้วก็ใช้เป็นสมุนไพร สมุนไพรเอ่อเด็ดเด็ดกินอย่างนี้ก็ได้นะคะ ติดเชื้อทางเดินอาหาร แล้วก็โรคผิวหนังนะจ๊ะ เราก็จะตัดเลยนะ พี่อังก็จะตัดนะคะ ตัดที่มันย้อยๆออกมาเนาะ เป็นไม้แขวนนะคะ แล้วก็ฟอกอากาศด้วยนะ ดีมากเลยอะ่ะ สีม่วงนะคะ สวยมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อังขออนุญาตตัดก่อนนะคะ ตัดแล้วก็จะจิ้ม พี่อังจะทำคลิปก็พยายามทำให้สั้นที่สุดนะคะ กลัวคนอื่น เอ้ยกลัวคนดูจะเบื่อนะจ๊ะ แต่ก็จะได้ประมาณนี้ ดินของพี่อังนะจ๊ะ ก็จะเป็นดิน เอ่อ ขี้อะไรนะ ขี้ถ่าน ผสมใยมะพร้าวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ก้ามปู แล้วก็น้ำหมัก แล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นบ้าง นิดหน่อยที่มันเป็นเอ่ออาหารของดินนะคะ ปักชำเลยจ้า ปักชำลงไปอย่างนี้ เดี๋ยวขออนุญาตรดน้ำนิดนึงค่ะ เพราะเราจะไม่รดตอนที่ปักไปแล้วนะคะ รดให้เขาชุ่มๆหน่อยนะคะ ชอบดินร่วนมากๆเลยนะคะ ดินร่วนมากๆ แล้วก็แดดลำไรนะ ไม่ชอบแดดจัดนะคะ ปักเลย พี่อังจะปักเลยนะคะ กดก่อน เดี๋ยวเขาโยกไปโยกมานะคะ ถ้าดอก ดอกไหนเหี่ยวนะคะ ให้ตัดออกเลยนะจ๊ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเขาเนาะ ไม่ต้องเสียดงเสียดายอะไรนะ ตัดออกไปเลย กุหลาบก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาออกดอกแล้วเขาเหี่ยวนะ คุณต้องตัดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นเชื้อรานะคะ พูดถึงกุหลาบเฉยเลย <laughs> จิ้มเลยจ้า จิ้มเลย แดดลำไร กินได้ด้วย ใครที่หายใจไม่ค่อยดีหรือระบบทางเดินอาหารไม่ค่อยดีเนาะ หามากินกันนะจ๊ะ ทั้งสวยทั้งมีประโยชน์สวยมากเลยค่ะ เป็นทรงพุ่มนะ แต่อันนี้พี่อังจะจิ้มอย่างนี้ ขายนะคะ เพราะว่า เอ่อ แบบแขวนก็มี แต่แบบอย่างนี้จะไปตั้งที่ตลาดนะ ตอนเช้ามืดไปนั่งที่ตลาดนะคะ ขายกระถางละสามสิบบาท แต่ต้องให้เขาติดดีๆก่อนนะคะ พี่อังก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะจิ้มจิ้มไปเลย เดี๋ยวนะคะ จิ้มจิ้มไปเลย ชอบดินร่วนนี้เราใช้กาบมะพร้าวเยอะๆก็ดีนะคะ ร่วนแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นกาบมะพร้าวเนาะ กาบมะพร้าวซะเยอะๆเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่า ดิ เอ่อ ที่ชอบน้ำ ที่ขอโทษค่ะ ที่ชอบดินร่วนๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะชอบน้ำมากนะคะ คือชอบความชื้น เพียงแต่ว่าไม่ขัง ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ขังนะจ๊ะ พี่อังก็จะปัก ปักอย่างนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวก็ติดนะ คล้ายๆกับต้นไม้ทั่วไปที่แบบใช้วิธีการปักชำนะจ๊ะ ง่ายเนาะ แล้วก็สวยด้วย แล้วก็ ดีกับสุขภาพเราด้วยนะคะ ปลูกกิน เอ่อ เด็ดกิน จิ้มน้ำพริกก็ได้ อะไรก็ได้ ทำสลัดก็ได้นะจ๊ะ เหมือน watercress นะคะ watercress นี่ก็กินดีมากๆ แคลเซียมสูงมากๆ อันนี้ช่วยระบบทางเดินหายใจนะคะ อีกชื่อหนึ่งเขาก็คือดาวล้อมเดือนนะคะ วันนี้จะพูดผิดพูดถูกอย่างนี้ <laughs> แต่เช้าเลย เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตจิ้มให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดู เขาเรียกว่าม่วงนพรัตน์นะคะ โอเค คือจะไม่จิ้มติดติดกันเลยนะคะ พี่อังก็จะจิ้มห่างๆกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แตกกอนะคะ แตกกอเป็นพุ่มๆแบบนี้ อันนี้เราตัดเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะจ๊ะ ไม่ต้องไปเสียดายเนาะ เราขยาย นอกจากจะสวยแล้วเนี่ย เรียงทำเป็นพุ่มๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็แขวนแขวนแขวน แล้วเราก็ได้กินด้วยนะจ๊ะ ต้นไม้ส่วนใหญ่กินได้ด้วยนะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะ บางคนมีโรคประจำตัวเอ่อบางอย่างก็ขัดกับโรคของเรานะจ๊ะ เช่นโรคเบาหวานห้ามกินอะไร หรือว่าโรคเกาต์ห้ามกินอะไรนะจ๊ะ ก็ต้องดูด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปพี่อังนี้ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยนะจ๊ะ ขอให้ถูกหวยทุกงวด ถ้าใครซื้อหวยนะคะ นี่จ้ะ นพรัตน์ค่ะ ม่วงนพรัตน์กับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องพี่อังด้วยนะจ๊ะ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า